ท่านวะโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกสินรวมคำว่า,ากสินรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสินทั้งสิบอย่างโอยกสินทั้งหมดมีสิบอย่างนี้กันก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาโปกสินการเพ่งน้ำ สามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลมแล้วก็ห้ามีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดงแลวก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาว เก้ขอโทษแปดโอทาตะกสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกะสินการเพ่งความแสงสว่างสิบอากาศกะสินเพ่งอากาศ <c oughs> <c oughs> สำหรับการเพ่งกสินนี่ต้องอยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันลแล้วรจะหาแนวการพูดกันให้มากๆ แล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมัรคแต่ก็บอกว่าถ้าจะแพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทาแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทําแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทําแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งทเทอปั้งเท่าก้นดขนาดไม่จํากัด นี่ก็ลืมดาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับด,ดูไฟของพระลูกชายซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองคือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านัน่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินนี่ก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินนี่วก็ดูไฟ สำหรับไฟนี้ก็หมนกันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกวนน่านี้ดูเปลวไฟไอ้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอยกไปเอาฟันไฟนี่อาปโปก็าินผมก็ใช้กสินเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู นันก็ไม่มีอะไรบางทีเว้นนั่งอยู่ที่สะพานน้ําเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ํอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววายโยกสิงก็ดูการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับนิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญการไหวไปไหวมาของบอยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิง สิ้นมาแลสินเี่อกิอาปูวาโยเห็นจะจบแล้วสินะกระสินดินกระสินลมกระสินไฟกระสินน้านี่จบสีกระสินแล้วแล้วก็มาสำหรับกระสินสีเขียวเราก็นั่งมองดูสีเขียวกระสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลือง กระสินส mm, pues nah uh, ีแดงแล้วก็ดูกระสินส <pes> ีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาสีขาวพงก็ติดกระสินไปเรื่อยๆจะดูสีตามนั้นตอนนี้อากาศกระสินแล้วก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหานโยบายพูดกันให้มาก แล้วก็มีค่าเสตรมากๆคนจะต้องศึกษาเรา่สิงกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อค่าเสตรอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทำแจกดได้แต่ผมจะแจกสียให้หมดไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินคุณมันไม่มี ถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมไว้ก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรัรหนาหรือไม่เป็นอน,นว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อน,นิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างกองคือนิมิตจริงๆ ที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพริกนี่ผมจะมาธิมบายมากคนแนวทางองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าที่นํามาแนะนําไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่าการสิ่งของท่านเป็นประกายพริกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่าน เป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจรารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจรารณาไปด้วยพิจรารณาไปถ้าจิตใจมันเลือนลางถ้าะจะพูดท่ายก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทากองนั้นได้ทิ้งฌานสี่ ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพมิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตารมณ์อารมณ์ไม่วอกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคม แต่ปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันกข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา,นานมันได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเทริยสัตว์เป็นต้นหรือพิจารณาขนาันห้าเรือพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบ น้พิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับแนานุสติแนวสุปกรรมฐานอาหาเรปริคูรลสัญญายจตสาตยถานสี่พยายในม,ามหาสติสติปฐานก็ทำได้ทุกอย่างสุดแล้วต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่าก,กายนี้มันไม่ดีให้ได้ไม่ว่าเห็นว่ากรกลงกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสำคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีก เท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมาฐานทชื่อจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ม,มีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากแต่คืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาจเป็นการทําลายศาสนาขาององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคยาวไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> ในแนวทางปฏิบัติในกรสินทุกก่องให้ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจา้าทรงปฏิบัติจับรชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกสินทั้งหมดให้ได้ชาญสีทั้งหมด ย่าลืมว่าทำกระสินทั้งหมดนี้ให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดเมื <c oughs> ่อทรงฌานสีจ่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปด แต่ด้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียว <c oughs> <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสิงกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทําทให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสิงแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผม เห็นว่าคนใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทำกระสินกองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชานสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลายอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชานสี่ของกระสินกองนั้นนั้นสิบ เก้าเอเก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ เมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องคองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นเปตมามัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพื่วว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่าจะเห็นภาพได้ขนนานแสนนานแค่เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีย่ไมนี่ใช่ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกำลังกินอยู่กำลังเดินอยู่กำลังคุยอยู่กำลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับในมิตาสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชอว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมให้ใจในที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอวดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทําไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทําได้จริงๆเป็นของไม่ยากื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆทั้งนี้และอย่างอื่นๆอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาสี่มีครามมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้พวกกล่าวว่าอย่างช้านะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนก็คนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ําพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยําเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้มาคล่องอย่างนี้แล้วไปที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก็ <c oughs> เลยพูดกันไปเสเลยไป็ขอไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเด็ดผมไม่มี <c oughs> <c oughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันทึงจําไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายคนถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคงจะหอหนีผมเหอะไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทําอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทําแล้วก็ทําไม่ได้แล้ว ใครข้ามอะไรก็ตายเมื่อนั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบ,สบายๆวิธีจะเล่นลิศเขาบอกว่าให้ใช้วิธีอดิฐานจิตให้เกิดผลตามลิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้ข้นหนึ่งเข้าชานสีก่อนเข้าชานสีในกระสิงกองใดกองหนึ่งเรากะจะต้องการเล่นลิ์แบบไหนถ้าเราเข้ากองนั้น มาเอาใจชาญสรีแล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าชาญสรีออกจกชาญสีแลานอดิฐานทักอีกข้างหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนานี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างไม่ผับเดียวทาเป็นเลยตามนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานสีออกชน้นสีนึกนึกแล้วก็เข้าชานสีแล้วก็ออกชน้นสีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นลริดต้องการน้ําแข็งก็น้ําใสถ้วยมาเข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคอยน้ําในคยนี้แข็ง แข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอดิฐันให้น้ํานีแข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานี้จิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีทองก็ใช้ปิดกะกสิณกสิณสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลืองจริงมันกับแมปเดียวแล้วก็คอยภาพให้สีนี้เป็นสีเหลือง นี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่ในทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องที่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่อย่าสักได้ว่าทํำในพวกสักได้ว่าทํานี่โอป,ปปะท่าปรมะนี่ผมไม่เอาด้วยแลวก็ <c oughs> อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารนายกับสิงกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันที นี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยากสำหรับการดินมิตรกระสินตะกองมีฤทธิ์เป็นคนในอย่างเช่นกระสินกัลปทวีกระสินหรือกระสินดินดินนี่มีสภาพแข็งแั้นก็สามารถจะดินมิตรให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งกนหนไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกระสินเป็นกระสินกระสินอ่อน อาปโปกสินนี่ของแข็ง,งละธิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีน้ำอธิษฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาปโปกสสินเหมือนกันถ้าอาปโปกสินอธิษฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำม,มีน้อยเตาทำให้น้ำม,มากก็ได้มันคนได้ทุกอย่างไม่ได้แปลกตั้งแบบเตโชโกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ถ้าไม่เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้ แล้วก็เตสาหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยุกุยานเป็นสม,มุทิฐานของทิพยุกุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆ,ๆคล้ายกับตาทิย์สำหรับวาโยกสินนี่ลมนี่เบาทำกายนะกายให้เบาลอยแปวกอากาศได้ที่เราเหาะนั่นเองรู้ที่ไว้รู้การไวจะได้ใช้ถูก สำหรับนีเรกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างๆให้มืดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีจรกกะสินเป็นกสินสีเหลืองแล้วก็สามารถจะนมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้อย่างนี้เขาเคยเล่นกัน นี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคําทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดปจุดใหญ่ตามที่ใจในึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใจแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ ปัทวีก็สินช่วยให้แข็งเหมือนทองคำเราจะวิสูน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใช้เป็นทองคํากี่เปอร์เซนต์ก็ได้ที่จยาไปทาอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้ยุกสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรคลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้น สำหรับโลหิตตะกสินสีแดงก็อธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทาตกะสินสีขาวเป็นนกล่ว่าสามารถทำที่มืดมๆให้มีแสงสว่างได้ว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้ อย่างวายูกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถาม้ำตามผาถ้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทาให้มันมีลมพัดผ่านอยู่เสมอเสมอมีมีความสุขมีความสมบายสําหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิฏฐิขุยานเหมือนกันถ้าทาเขาแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิฏฐิขุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกาสินแสงสว่าง สามารถจะในิมิตรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทาาตะกะสินตะกะสินกองน,นี้ก็เป็นกรมรมสินที่เป็นพื้นฐานให้ติเกิดที่ฐิจุยาาเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างทฐิจุฬญาโดยตรงสําหรับอากาศกสินสามารถทําจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ ยัยของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอ่อในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกระสินช่วยเนี่ว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียให้อากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นให้อากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศพอดีตามความต้องการที่เราต้องการ เป็นนั้นว่ากระสินทั้งสิ์อย่างนี้ทำฤทธรริ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าปัญญาหกเมื่อทรงปัญญาหกก็มีมีแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่นก็ได้ทุกอย่างแต่ได้ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านหลายอย่างหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติ พี่กล่าวไปทีก็ียกว่ายัางใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายัางหนุมยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าท่านงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่จะดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรม,มลรลปเกจิพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดี ในที่สุดก็มีความอกตัญญูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตายลลไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปผมก็ไปลงอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพิดเพยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในปัญญาสมาบัติ และก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่างตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผูดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้คนนรก ยังอยู่ในขอบข่เข้ามาลกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองนะท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้ว ว่านักปฏิบัติพระกรรมฐา,านที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังโลกภูริผู้ที่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจาแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบ ให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมก็ือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าเราพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจ อดีฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาถ้าเราท่านไปโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเองเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านพระโยคาวาจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี